สวัสดีครับ <coughs> บูมเมอแรงจันทบุรีครับวันนี้ ก็ มา ตามความเรียกร้องนะครับ สอนทำ บูมเมอแรงจาก กระดาษ A สี่ ครับ จำนวนสองแผ่นนะครับ อุปกรณ์ก็มีกระดาษ A สี่ สองแผ่น ฟุตเหล็ก กรรไกร ดินสอ แล้วก็ เทปใส โอเค ไม่เป็นการเสียเวลา ลุยกันเลย นะครับ ก็อันดับแรกมาดู ความกว้างของฟุตเหล็กนะอยู่ประมาณ สองจุดห้า เซน นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ฟุตเหล็กนะบางท่านไม่มีฟุตเหล็กก็ ใช้ขีดสเกลเอานะครับ ก็ พับเอาไว้ตรงขอบนี้นะใช้ความความด้านนี้นะ พับไปเลย พับให้ได้ความหนาเท่ากับฟุตเหล็กครับผมสอง สองจุดห้าเซน พอพับเสร็จแล้วเนี่ย ความกว้างมันจะได้ประมาณ ประมาณสาม สามเซน โดยประมาณ อ่าแล้วก็พับยาวไปเลย ครับ แล้วก็ดึงออกมาปั๊บ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งปีกนะครับก็รีดหน่อย พอรีดเสร็จแล้วก็เอาเทป ใสนะครับ มาแปะ แปะประมาณสักสี่จุดนะครับ กันมันคลายออกนะครับผม ครับผม โอเคนี่นะครับ ผมเช็คเดี๋ยวผมเช็คความ <coughs> กว้างอีกทีหนึ่ง ครับก็ ใกล้เคียงครับประมาณ สองจุดเก้า หรือว่าประมาณคร่าวๆนะสามเซนติเมตรความกว้าง ส่วนความยาวก็ของปีกก็คือเท่ากับ ความกว้างของ A สี่ อยู่แล้วประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะครับผม ประมาณยี่สิบเอ็ดเซน กระดาษ A สี่ นะครับใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลก็ได้ reuse ก็ได้นะครับ ปีกที่สอง โอเค นะครับก็ได้มา สองปีกนะครับ ต่อไปก็เป็นการวัดนะครับซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่า ความยาวจะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็วัด center ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขีดยี่สิบเอ็ดครึ่งหนึ่งก็คือ สิบจุด ห้า นะครับผม นะครับนี้ไม่มีสเกลครึ่งโอเค สิบจุดห้า แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าปีกกว้างอยู่สามเซนเพราะฉะนั้นขยับมาจาก center ข้างละครึ่งข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนก็คือ mark ไปที่เลขเก้า แล้วก็สิบสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขีดลงมานะครับ เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวเวลาเราจอยปีกก็หากันก็จะจอยที่ตรงนี้ครับเพื่อให้ได้ใกล้เคียง center ที่สุด นะครับทำเหมือนกันทั้งสองปีกครับผม นะครับ เวลา mark นี่ใช้ด้านที่ไม่ได้ปะเทปกาวนะเทปกาวจะอยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวจะจอยให้ดูก่อนคร่าวๆกันนี่ครับ นี่นะ แล้วก็วางปุ๊บ มันจะได้เป็นสี่แฉกแบบนี้โอเค ต่อไปผมจะทำ ลากสเกลหรือแรงยกในการดัดนะครับผม ก็ ใช้ปีกนี้เราจะดัดนะแล้วก็วัดออกมาประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนหรือ หนึ่งจุดสาม เซนประมาณนี้ แล้วก็ขีดไว้ นะครับแล้วก็ลาก มาหาจุด จุดที่เราจะจอยกันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับทำด้านนี้แรงยกอีกยกก็อยู่ด้านนี้นะครับ คร่าวๆคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ให้อยู่ในวิสัย นะครับผมโอเคก็ นี่นะครับ วัดออกมา หนึ่งจุด สอง หรือ หนึ่งจุดสาม เซนนะครับแล้วก็ขีดเฉียงมาที่ ที่ตรงที่เราตีสเกลไว้ ตรง center นะครับผมอย่างนี้ครับ ทำเหมือนกันทั้งสองปีกครับผม โอเคนะครับ เสร็จแล้วทั้งสองปีกนะครับผมตีสเกลนะครับ ไว้ดัด airfoil นะครับ ต่อไปก็ เอากรรไกรมาตัด ตัดมุมหน่อยนะครับช่วงมุม มุมของของปีก เผื่อเวลาตกกระแทกหรือว่า มัน กลับมาผิดพลาดหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะมันจะมันเป็นกระดาษนะครับ เป็นบูมเมอแรงกระดาษก็ อาจจะมีการ ยับการย่นอะไรพวกนี้ได้ พอสมควร เราก็มา ทำการ กันไว้ก่อน เผื่อมัน มันเสียหาย ถึงจะเสียหายยังไงก็ ทำใหม่ครับไม่ยากอะไร มีการฝึก วิธีการทำการเข้าใจหลักการของของบูมเมอแรงนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็เอาไปปรับปรุงหรือเอาไปใส่ความคิด นะครับสำหรับน้องๆที่มีแนวคิดเป็นนักประดิษฐ์หรือว่าอะไรงี้ก็เอาไอเดียเอาไอเดียไปนะแล้วก็ไปปรับเป็นรูปทรงต่างๆ เป็น รูป นู้นรูปนี้รูปนั้นให้เข้าใจ หลักการของมันนะครับว่า จี ซี มันอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนโอเคนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบนะเดี๋ยวดัด airfoil ทีหลัง ประกอบก็อย่างนี้นะครับ เทปกาวเตรียมไว้ เทปใสนะครับ ปุ๊บ เราก็วางนะครับ วางให้มันได้ center อย่างที่รอย mark ของเรา mark ไว้แล้วก็ลองเล็งดูโอเคถ้าได้แล้วก็ เอาเทปสายปะนะครับ นะครับ ปะให้มันต่อกันนะแล้วก็อย่าลืมเก็บด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของจุด center นะครับ แล้วก็ถ้ามี มีมันเลยออกมาก็เอากรรไกรตัดออกไปนะครับ ถ้าเราดึงไม่พอดีก็ ตัดออกไป โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้คร่าวๆแล้วนะครับซึ่งโอเคแข็งแรงตรงกลาง แล้วก็อีกอันนึงนะครับการ ตรงนี้ปลายปีกมันจะมีรอยกระดาษพับอยู่นะครับเอาเอาเทป เทปใสนะครับปะรอยนี้ด้วยครับเพื่อเก็บ ให้มันแนบแบบนี้ ทั้งสี่มุมนะครับสี่มุมสี่ปีกโทษทีไม่ใช่สี่มุมสี่ปีก ครับโอเคปะแล้วสี่ปีก็จะมีรอยของกระดาษใสนะครับก็ตัดแต่งนะครับ ให้เข้าเชฟ ตัวนี้สี่ปีค่อนข้างจะ บิน ดีนะ น้ำหนักหรือแมส น้ำหนักรวมมวลรวมของตัวบูมเมอแรงเองเนี่ยที่ใช้กับ A สี่ สองแผ่นเนี่ย มันค่อนข้างมวลค่อนข้างได้เลย ถ้าคนเคยทำงานที่เป็นตัวพลาสติก ผมว่าตัวนี้วงบินไกลกว่านะครับผมจากที่เคยเคยทำดูโอเคต่อไปเป็นการดัด ดัด airfoil นะครับก็ดัดตามที่เรารอยขีด mark ไว้เนี่ยครับ ทุกปีกนะครับ ขอบโต๊ะครับเหมือนเดิมนะครับโอเค มาดูการดัดของผมเลย นะครับผมก็วางไปนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ ดัดลงมา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับปลายปีกนะครับ ดัดทั้งสี่ปีกนะครับ โอเค โอเคโอเคครับเวลาดัดแล้วก็ นะครับอ่ากล้องอยู่ตรงไหนอย่างนี้นะครับ ที่เราดัดมันจะมันจะตกลงใช่ไหมมันจะงอ นะครับ ตรงนี้จะงอลงมานะครับ โอเค ก็ <coughs> ลองจัดดูก่อนนะครับโอเคทุกอย่าง ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวไป test กันเลยนะครับเดี๋ยวผมหา location ก่อน เดี๋ยวมาพบกันตอน test อีกทีหนึ่ง ครับผม บูมเมอแรงจากกระดาษ A สี่ สองแผ่นนะครับ เป็นรูปสีขานะครับเครื่องหมายบวกหรือตัว X นะครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบกันครับ โอเคหลังจากที่ เราทำแล้วนะครับต่อไปเป็นการ ดัด ปีกนะครับ ดัดแรงยกของปีกนะครับช่วยนะครับ นะครับ เมื่อกี้ให้ดูไปสักครู่แล้วนะครับ ให้เป็นอย่างนี้นะครับ ปลายปีกนะครับให้มันตกแบบนี้นะ มีความเอียง slope แบบนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ วิธีการดัดของผมก็ นี่นะ บิดจับ แล้วก็บิดปีกลงมาอย่างนี้ นะครับ บิดปีกลงมาอย่างนี้ จับแล้วก็บิดปีกลงมาอย่างนี้ นะครับ โอเค ให้มันเป็นแบบนี้ นะครับ ทั้งสี่ปีกโอเค ลองเทสดู นะครับ ปลาสะบัดข้อมือนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับพอดีเอาออกมาเล่นข้างนอก จะมีลม มาแปรปรวนเข้ามานะครับตอนปลาที่แรกที่ ยังรับไม่ได้ก็คือ มีลมเข้ามาก็ขยับ ทิศทางนะครับ ในการปาด้วยถ้าเกิดมาเล่นข้างนอก ลมแรงไม่มากนะ ถ้าเล่น indoor หรือว่าที่ไม่มีลมก็จะโอเคสุด ครับผม โอเคครับ ประมาณประมาณนี้ครับ ลองทำ นะครับ หรือจะตกแต่งโดยการระบายสี นะครับ ลบรอยต่างๆออก หรือยังไงก็ ก็ลองทำเล่นกันดู สนุกดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถือว่าวงบินใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการแต่งนะครับ นี่ครับปลายปีกนะครับ ให้ slope ลงอย่างนี้นะครับ slope ลง นะครับ ดัดดัดอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะ บิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ ครับผม จี ซี ก็อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ จี ซี โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับผม ไว้พบกัน โอกาสหน้า ขอบคุณครับ